ตะวันลับฟ้าไปแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลืออยู่แต่ท้องทุ่งนา ที่ยังงดงามอยู่เหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้ 3 ทุ่มครึ่งค่ะ 3 ทุ่มครึ่ง อากาศก็จะค่อยๆ อันนี้นะคะ จะค่อยๆเย็นลงแล้วนะคะ ตอนนี้เพราะว่านี่มันเข้าเดือนสิงหาแล้ว ก็จะเริ่มหนาวแล้วก็พระอาทิตย์ก็จะเริ่มหายไป ก็จะพระอาทิตย์จะหายไปเร็วว่างั้นเถอะ แล้วก็จะความมืดจะมาเร็วต่อไปนี้นะคะ เพราะว่าจะเข้าฤดูหนาวเตรียมตัวแต่ยังไม่เข้าค่ะ ก็อีกประมาณเดือนหนึ่งนะคะ อีกประมาณเดือนหนึ่งก็จะถึงฤดูหนาวค่ะ สวยไหมคะ ทุ่งนาตอน 3 ทุ่มครึ่งค่ะ เดี๋ยวพาไปดูสวนผักของปาลิดานะคะ พาไปดูสวนผักปาลิดา นี่ค่ะ ต้นผักกาดของปาลิดา สวยไหมคะ ต้นเขียวเขียว เงา งามเลยเลยค่ะ อันนี้คือผักกาดนะคะ ต่อไปก็จะให้ดูผักอันนี้ค่ะ ผักโคนค่ะ หรือผักอะไรอะ ผักอะไรนะ ผักแพรวผักแพรวหรือผักแพรวเนี่ยผักแพรวนี่ค่ะ สวยไหมคะ สวยงามมากเลย ผักปาริดา ชมสวนผักตอน 3 ทุ่มครึ่งนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ไม่รู้จะพูดคำว่าคำไหนเอาดูใบเขาสิคะดูใบเขาดูใบเขา ผักนี้จะมีประโยชน์มากๆนะคะ วันนี้นะ เอาไปผัดน้ำมันหอยให้พ่อใหญ่ แล้วก็เอาก้านฟักทองไปด้วย โอ้ยพ่อใหญ่กิน พ่อใหญ่กิน อร่อย <laughs> กินผัก ค่ะขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปของปาริดา วันนี้ชมท้องทุ่งนา ตะวันลับฟ้า และก็ชมสวนผักด้วยค่ะ ปาริดามามัดมะเขือเทศพอดีเห็นสวยๆ เห็นอะไรล่ะ ท้องฟ้าสวยๆ ก็เลยอุ๊ยก็เลยไปถ่าย นี่ค่ะตอเขาขึ้นเนี่ยจะได้กินอีกอยู่นะเนี่ยโอ้ยนี่ค่ะ เยอะอยู่ค่ะ เยอะอยู่ สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ค่ะ สวยค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชม จบลงตรงนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ